วันนี้เป็นเรื่อง ไม่ควรห้ามบุคคลอื่นให้ทาน เรื่องมีอยู่ว่าครั้งนั้นปริพาชกผู้วัชโคต ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ แล้วก็ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้ฟังมาว่า พระสมณโคดมได้กล่าวว่า พึงให้ทานแก่เราเท่านั้น ไม่ควรให้ทานแก่ชนเหล่าอื่น พึงให้ทานแก่สาวกของเราเท่านั้น ไม่ควรให้ทานแก่สาวกของชนเหล่าอื่น ทานที่ให้แก่เราเท่านั้นจึงมีผลมาก ทานที่ให้แก่ชนเหล่าอื่นไม่มีผลมาก ทานที่ให้แก่สาวก ของเราเท่านั้นจึงมีผลมาก ทานที่ให้แก่สาวกของชนเหล่าอื่นไม่มีผลมาก ปริพาชก โคตรวัชชะก็คือนามสกุลวัชชะ เขาได้ยินได้ฟังมาอย่างที่อ่านให้ฟังไปเมื่อสักครู่ ว่า เขาได้ยินได้ฟังมาว่าพระพุทธเจ้าพูดว่าอย่างนี้ คือ ให้ทานแก่ท่านเท่านั้น ไม่ให้ทานกับคนอื่นให้ทานกับสาวกของท่านเท่านั้น ไม่ให้ทานกับสาวกของคนอื่น ทานที่ให้แก่ท่านเท่านั้นจึงมีผลมาก ทานที่ให้แก่คนอื่นไม่มีผลมากทานที่ให้สาวกของท่านมีผลมาก ทานที่ให้กับสาวกคนอื่นไม่มีผลมาก พอ วัชชะเขาได้ยินได้ฟังมา อย่างนี้มีคนอ้างว่าพระพุทธเจ้ากล่าวอย่างนี้ ก็เลยมาถามกับ พระพุทธเจ้าของเราอีกทีว่า พระองค์ได้กล่าวอย่างนั้นไว้ไหม ซึ่งวัชชะก็กล่าวอย่างนี้ว่า พอถามเสร็จวัชชะก็พูดในช่วงท้ายว่า ชนเหล่านั้นชื่อว่ากล่าวตรงตามที่ท่านพระโคดมกล่าวไว้ ไม่ได้กล่าวตู่ท่านพระโคดมด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง เขาชื่อว่ากล่าวตามธรรมสมควรแก่ธรรมหรือ อันหนึ่งเพื่อนๆของเขาที่กล่าวตาม ย่อมพ้นจากฐานะที่ควรตำหนิหรือ พวกข้าพระองค์ไม่ประสงค์ที่จะกล่าวตู่ท่านพระโคดมเลย พอได้ฟังเสร็จก็เอ๊ะ พระศาสดาตรัสเอาไว้อย่างนี้จริงไหม ก็เข้าไปถาม พระศาสดาจึงตอบว่า วัชชะผู้ใดกล่าวเช่นนั้น ชื่อว่า กล่าวไม่ตรงตามที่เรากล่าว ทั้งกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ไม่มีจริงไม่เป็นจริง สุดท้ายแล้วพระองค์ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นพระองค์ไม่ได้ตรัสอย่างนั้น ว่า ให้กับท่านเท่านั้น อย่าไปให้กับคนอื่น ให้กับสาวกของท่านเท่านั้น อย่าให้กับสาวกของคนอื่น ทานที่ให้กับท่านหรือสาวกของท่านมีผลมาก แต่ถ้าให้กับคนอื่นหรือสาวกคนอื่นมีผลน้อย พระศาสดากล่าวแล้วพระองค์ไม่ได้พูด จากนั้นพระองค์ก็กล่าวกับวัชชะอีกว่า วัชชะผู้ใดห้ามผู้อื่นซึ่งให้ทานอยู่ ผู้นั้นชื่อว่าไม่ใช่มิตร ดังนั้นใครมาห้ามเราให้ทาน คนนั้นก็แสดงว่าไม่ใช่มิตรของเรา หรือเราเองก็อย่าไปห้ามผู้อื่นให้ทาน เพราะเราก็จะได้ชื่อว่าไม่ใช่มิตรของผู้นั้น เหตุผลที่พระองค์กล่าวอย่างนี้เพราะว่า ผู้ใดห้ามผู้อื่นให้ทานอยู่ ย่อมกระทำอันตรายต่อสิ่งสามอย่าง สิ่งสามอย่างอะไรบ้างคือ ย่อมทำอันตรายแก่บุญของผู้ให้ ทำอันตรายแก่ลาภของผู้รับ ตัวเองก็ขุดรากตัวเองกำจัดตัวเองเสียตั้งแต่แรก วัชชะผู้ใดห้ามผู้อื่นซึ่งให้ทานอยู่ ผู้นั้นชื่อว่าไม่ใช่มิตร ย่อมทำอันตรายต่อสิ่งสามอย่างดังนี้แหละ จำเรื่องกุศลกรรมบท10ได้ไหม เราทำเองหรือชักชวนผู้อื่นให้ทำเราก็ได้เหมือนกัน แล้วลองคิดดูว่า คนกำลังจะทำความดี เราไปห้าม ภาษาบ้านเราเรียกไปเบรก กลายเป็นว่าคนให้กำลังจะได้บุญ บุญก็หาย คนรับกำลังแบบว่าโอ้ลาภลอยมาละก็ไม่ได้ ตัวเองแทนที่จะได้มีส่วนบุญกับเขาบ้างก็ไม่ได้เลย ก็กลายเป็นว่าเสียทั้งประโยชน์ตนเองเสียทั้งประโยชน์ผู้อื่น และพระองค์ตรัสอย่างนี้ว่า วัชชะเราย่อมกล่าวอย่างนี้ว่า ผู้ใดเทน้ำล้างภาชนะ หรือน้ำล้างชามก็ตาม ลงในหลุมน้ำครำหรือบ่อโสโครก ซึ่งมีสัตว์อาศัยอยู่ในนั้น ด้วยตั้งใจว่า สัตว์ที่อาศัยอยู่ในที่นั้น จงได้อาศัยเลี้ยงชีวิตด้วยสิ่งนั้นเถิดดังนี้ เรากล่าวการทำเช่นนั้นว่า นั่นเป็นที่มาแห่งบุญ ไม่ต้องกล่าวถึงการให้ทานแก่มนุษย์ด้วยกัน เห็นไหมว่าแค่ เศษอาหารที่อยู่ตามภาชนะ เราเทลงไป ในบ่อโสโครก แล้วก็หวังให้สัตว์ที่อยู่ในนั้นได้อาศัยกิน ได้อาศัยเลี้ยงชีวิต นั่นก็ยังเป็นทางมาแห่งบุญ ไม่ต้องกล่าวถึงให้กับคนด้วยกัน อีกประการหนึ่ง เราย่อมกล่าวว่าทานที่ให้แก่ท่านผู้มีศีลเป็นทานที่มีผลมาก ทานที่ให้แก่คนทุศีลหาเป็นอย่างนั้นไม่ ก็แค่เพิ่มเติมว่าถ้าให้กับคนทุศีล นะก็ผลไม่มากก็คือแค่นั้นเอง และให้คนมีศีลมีผลมากแต่ถามว่าได้บุญไหมได้ แต่ได้มากได้น้อยก็อีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นประสงค์จะทำก็ทำ ขมวลพระสูตรในคืนก่อนๆที่ เอาเหตุการณ์ที่เทวดามาถามธรรมะกับพระศาสดา เรื่องการให้ทานว่าบุญย่อมเจริญแก่ชนเหล่าไหน ตลอดทั้งกลางวันกลางคืนในการทุกเมื่อ พระศาสดาก็ยังโยงไปถึงเรื่อง นะการกระทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่สาธารณะเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม ก็ยังเป็นเหตุให้บุญเจริญแก่ผู้กระทำ ตลอดทั้งกลางวันกลางคืนนะในการทุกเมื่อ นั่นเอง